สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของลำดับชั้นของทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกครับ รู้หรือไม่ครับว่าตราบใดที่ทายาทซึ่งยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ยังไม่ขาดสายแล้วแต่กรณีในลำดับหนึ่งหนึ่งนะครับ ทายาทที่อยู่ในลำดับถัดลงไปนะครับไม่มีสิทธิ์ในมรดกของผู้ตายเลยนะครับ แล้วทายาทแต่ละลำดับจะเป็นบุคคลใดบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ทายาทโดยธรรมนะครับมีหกลำดับเท่านั้นนะครับและแต่ละลำดับมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลัง ดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับผู้สืบสันดานหรือว่าทายาทชั้นบุตรนะครับ ลำดับที่สองนะครับก็คือบิดามารดาลำดับที่สามพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกับผู้ตายลำดับที่สี่พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันกับผู้ตายลำดับที่ห้าปู่ย่าตายายของผู้ตายลำดับที่หกลุงป้าน้าอาของผู้ตาย มีข้อยกเว้นนะครับในกรณีที่มีทั้งทายาทลำดับที่หนึ่งก็คือผู้สืบสันดานนะครับแล้วก็ ทายาทลำดับที่สองนะครับก็คือบิดามารดานะครับที่ทั้งสองลำดับนี้จะไม่ตัดซึ่งกันและกันนะครับโดยบิดามารดามีสิทธิ์รับมรดก เสมือนเป็นทายาทชั้นบุตรของผู้ตายครับ และคู่สมรสของผู้ตายที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ ถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมเช่นกันครับ ยกตัวอย่างนะครับในกรณีที่ผู้ตายนะครับยังมีทายาทลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองอยู่นะครับก็คือ ทายาทชั้นบุตรแล้วก็บิดามารดาของผู้ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่ ทายาทลำดับถัดลงไปนะครับจะไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกับผู้ตายพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันกับผู้ตาย ปู่ย่าตายายของผู้ตายลุงป้าน้าอาของผู้ตายเหล่านี้นะครับจะไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายเลยครับเพราะว่าผู้ตายยังมีทายาทลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองอยู่ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้หรือที่อยู่ที่ระบุไว้ใต้คลิปนะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ